พบกับผม RPC4 TOA จากร้าน Jarerat ค้าวัสดุครับ วันนี้ผมจะมารีวิว LOFT box set นะครับ แล้วก็จะมาแกะกล่อง LOFT box set ให้ดูนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ตัว LOFT ของ TOA นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะครับ ตัวสีแรกจะเป็น LOFT 1นะครับจะเป็นตัวเทาอ่อนนะครับ LOFT 2นะครับจะเป็นตัวเทากลางนะครับ แล้วก็จะเป็น LOFT 3เทาเข้มนะครับ แล้วก็4กับ 5 จะเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ส่วนในกล่องของเรานะครับ
มีอะไรบ้างดูกัน ตัวล้อ box set ของเรานะครับทำได้เองที่บ้านนะครับ ไม่ต้องพึ่งช่างเลยครับลูกทำลายเองที่บ้านได้เลยนะครับ ในกล่องเรามีอะไรบ้างมาดูกัน
ในกล่อง box set 10 กิโลของเรานะครับ เปิดมาเลยก็เจอตัวแคตตาล็อกนะครับ แล้วก็จะเป็นวิธีการใช้วิธีการปาดทำเนื้อ LOFT นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ชิ้นแรกเนาะ ต่อมา ในกล่องก็จะมีเกี้ยงขนาด 4 นิ้ว แล้วก็ 5 นิ้วนะครับสำหรับทำลวดลายของ LOFT นะครับ ให้มา 2 อันเลย ครับ ต่อมาจะเป็น ลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งสำหรับทำสีเคลือบนะครับนี่ ลูกกลิ้งให้มาอย่างนี้เลย มาประกอบใช้ครับผมสำหรับทำตอนจบนะครับ นี่ส่วนในกล่องนะครับ ในกล่องจะประกอบด้วยเนื้อปูน LOFT นะครับ2แกลลอนแกลลอนละ4กิโลทั้งหมด8กิโลนะครับให้มา2แกลลอนอย่างนี้เลยครับ แล้วก็จะเป็นตัว เคลือบนะครับเคลือบให้มา2กิโล box set ของเราทั้งหมดจะเป็นขนาด10กิโลครับ ต่อมานะครับจะเป็นขั้นตอนและวิธีการทำปูน LOFT นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับการเตรียมพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นผิวรองพื้นปูนใหม่หรือปูนเก่านะครับเราต้องเตรียมพื้นผิวแล้วก็ทารองพื้นก่อนที่จะทาปูน LOFT นะครับส่วนรองพื้นที่ผมจะแนะนำนะครับจะมี2ตัวจะเป็นรองพื้นสีขาวนะครับจะมีสูตรน้ำมันแล้วก็สูตรน้ำนี่ครับสูตรน้ำมันผมจะแนะนำตัวรองพื้น Extra Wet นะครับตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำมันเนื้อสีขาวไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น TOA Hydro Quick นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำนะครับ เนื้อสีขาวเหมือนกัน ตัวนี้ก็ไม่มีกลิ่นเหมือนกันครับมันต่างกันยังไง ตัว Extra Wet จะทนชื้นได้มากกว่าตัว Hydro Quick แต่ Extra Wet จะเป็นสูตรน้ำมันครับผม เมื่อเราทารองพื้นเสร็จนะครับ เราจะปล่อยทิ้งให้แห้งประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำ LOFT กันนะครับ
ตัว box set ของเรานะครับ จะให้มา 8 กิโลนี่แกลลอนละ 4 กิโลนี่พอแกะออกมา เนี่ยครับ จะเป็นถุงแบบนี้ ให้เราเอามา นวดก่อนประมาณ 10 นาทีก่อนที่เราจะเริ่มทำเพื่อให้เนื้อปูนลอฟนะครับให้มันเข้ากันก่อนที่เราจะเริ่มงานทำลวดลายลอฟกันนะครับ นวด10 นาที แล้วก็แกะ เทใส่แกลลอนเหมือนเดิม
คุณลูกค้าอยากได้ลายไหนหรือว่าสไตล์ของลูกค้าชอบลาย modern loft แบบไหนก็ทำส่วนตัวเนื้อปูน loft ที่ผมเอามาให้ดูจะเป็นตัว loft 2คือตัว loft เทากลางครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ กลัวว่าจ้างช่างแล้วมันจะแพงหรือ กลัวช่างทำลายที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็ซื้อ box set ตัวเนี้ยไปทำเองที่บ้านได้ไม่ว่าจะเป็นหัวที่นอน ทำเป็นห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ย ง่ายๆเราทำเองเป็นสไตล์ของเราเองเราอยากได้ลายไหนมันก็ขึ้นอยู่กับเรา ครับเมื่อเราทำลวดลายของ loft เสร็จนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้แห้งๆประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับอันนี้ทา2รอบนะครับสมมุติว่าลูกค้าทาตัดทำลายไปฝั่งซ้ายรอบที่2ทำลายไปฝั่งขวาสลับกันขวาอย่างนี้ครับผม พอเราทำลายลวดลายเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาทา TOA LOFT Clear ใสกันคือตัวนี้นะฮะ ครับตัวนี้ที่แถมในกล่อง box set คือขนาด 2 กิโลนะครับตัว box set ของเรานะครับทั้งหมดเนี่ย2แกลลอนกับ 1 กระป๋องเนี่ยใช้ได้พื้นที่ประมาณ 12-14 ตารางนะครับก็ประมาณ ฝาผนังหนึ่งอะไรอย่างนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ทำห้องนอนหรือห้องรับแขกทำเป็นมุมสวยๆนะครับ ตัว LOFT Clear ของเรานะครับสามารถผสมน้ำได้ 15-20% มีบนฝาดูได้นะครับขั้นตอนการใช้นะครับส่วนตัว LOFT Clear ของเราจะเป็นสูตรน้ำนะครับไม่อมฝุ่นนะครับเป็นสูตรน้ำฟิล์มใสนะครับเป็นเนื้อด้านนะครับสามารถผสมน้ำแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการพื้นที่เพิ่มเติมนะครับผมก็มีตัว loft แยกมานะครับจะเป็นตัวขนาดถัง 12 กิโลครับถังตัวนี้สามารถทาได้ 18-20 ตารางเลยนะครับตัวแยกออกมาแล้วก็จะมีตัว LOFT Clear แยกมาตัวนี้จะเป็นขนาด 3 กิโลนะครับเผื่อคุณลูกค้าท่านใดสนใจผนังที่มันใหญ่กว่าเดิมมันก็เหมาะมากกว่านะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ที่ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Jarerat ค้าวัสดุด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย